กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟสนามพิกุลทองโนนนกเขาจุกรูจุกรูนะครับ วันที่ 23 เมษายน 2568 นะครับ บั้งที่ 1 กุ้งเจริญทรัพย์ 30 60 นะครับ ได้ 315 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 คุณลำไยนะครับ 10 40 ได้ 360 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 3 ปอประกาศสิทธิ์นะครับ 20 60 นะครับ ได้ 335 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 4 สิงห์คะนองนานะครับ 35 75 ได้ 315 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 จันดีเบิกฟ้า 40 70 ได้ 378 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ ลูกชายผู้น้อยนะครับ 40 80 ได้ 405 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 7 3 อันตรายนะครับ 30 60 ได้ 417 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ 20 60 ได้ 265 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 เพชรลำฟ้านะครับ 50 เพียง 400 นะครับ ได้ 395 คะแนนจ้าวนะครับ มื้อนี้เกือบไปแล้วนะครับผม เซียนยังนะ บั้งที่ 10 สอแทรกเตอร์นะครับ 30 75 ได้ 355 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 11 โพเจริญนะครับ ความชอบส่วนตัวของหลอดบักอย่างคัก บักอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะว่าเห็นลำโตแล้วสวยงามเหลือเกินนะครับ 40 70 ได้ 420 คะแนนผ่านทุกราคา กินฮอดขน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ แอดเทวดา 80 20 ราคาขนาดตายมา 2 มื้อแล้ว มื้อนี้ก็ยังราคาสูงคือเก่านะครับ ได้ 385 คะแนน จ้าวเกิบนะครับผม บั้งที่ 13 โชคสมพรนะครับ 30 60 ได้ 440 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ แอดเทวดานะออกลมๆนะครับ จ้าวได้นะครับ บั้งที่ 14 สอราชวงศ์นะครับ 55 10 วิ ได้ 305 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ดิวเทวดา 75 15 วิ ได้ 350 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ นายกสิทธิ์นะครับ 20 40 ได้ 217 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 ศรีธนนชัยนะครับ 40 80 ได้ 395 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ กทม. นะครับ 50 90 ได้ 315 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 โกแก่นะครับ 40 75 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 บัญจรัตน์ 88 นะครับ บวกสังเวียนป่าสดนะครับ 40 85 ได้ 325 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม เฮ้ย แพ้เป็น แพ้เป็นนะครับ <laughs> ลุงหลอดก็ว่ามันชอบนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ บัญจรัตน์ 88 แพ้นะครับผม มื้อนี้ก็มีเข้ามีแพ้อยู่นะครับ ผู้ใดเข้าถืกกะหมานนะครับ ส่วนมากก็สิไปทางแดงนะครับ ท้ายๆ แรกๆ ก็เขียวนะครับผม ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานสู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ